เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา สอนวิธีการ เอาของไว้ในกระจกนะครับ เดี๋ยวรีวิวใหม่แป๊บ นะครับ ขอลดเสียงเกมสักหน่อยนะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้คือ กระจก soul sand ครับ soul sand ไง ไม่ใช่อย่างนี้ soul sand แล้วก็ขนแกะ ขนแกะสีอะไรก็ได้ครับ ผมชอบสีดำนะครับ มันก็วางอะไรก็ได้ของเอาบางไม้เลย แล้วก็บันไดหรือเถาวัลย์ก็ได้ครับผมขอใช้เป็นเถาวัลย์นะครับ แล้วก็ spawn monster นะครับ ตัวอะไรก็ได้ที่อยากใส่ในกระจกนะครับ ผมเอาเป็น creeper แล้วกันนะครับ ขั้นแรกให้เอา soul sand มาไว้อย่างนี้ แล้วก็ วาง ขนแกะไว้รอบๆแบบปล่อยไว้ก่อนอันหนึ่ง แล้วก็ วางกระจกไว้ วางบล็อกอะไรก็ได้ไว้ตรงนี้ บัตรจะหมดขออภัยด้วยครับ แล้วก็วางเถาวัลย์ไว้นะครับ แล้วก็วาง monster แล้วเราก็ดันมันเข้าไปนะครับ ถ้ามันไม่ลงเป๊ะๆเราก็ดันมันเข้าไป แล้วก็วางขนแกะนะครับ แค่นี้เองนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายมาก งั้นผมก็จะใส่ ป้ายแล้วกันครับ ป้ายยังไงครับว่า creeper เขียนยังไง creeper เขียนยังไง creeper ครับ เขียนถูกแล้วครับ นะฮะก็เป็นหุ่นเฉย หุ่นโมเดลโชว์นะครับ หุ่นตั้งหุ่นในกระจกนะฮะ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับก็ขอตัวลาไปก่อน นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ